มาถึงกระบอกสุดท้ายกันแล้วนะฮะ กับปืน M200 ในซีรีส์ DFN นะครับผม Cheytec ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง สำหรับปืนนี้นะฮะ สเปคเหมือนเดิมนะครับผม Power 95 ตัวปืนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆมากมาย มีแค่ตัวลายปืนที่ถูกเปลี่ยน แล้วก็ กระสุนไหนดูซิ7นัดนะครับผม สไน Cheytec ซีรีส์ไหนวะที่มี10นัด ไม่มีเนาะ7นัด 7 นัด นะครับผม Cheytec M200 ซีรีส์นี้มี7นัด เอ้ยแต่เหมือนคุ้นๆเหมือนจะมี10หรือเปล่าวะหรือผมหลอน
อน
มีเหรอวะ
ซอง
เหมือนเคยมีซีรีส์นึงที่มี10นัดเปล่าวะ ช่างมันเถอะ
นี่
เอาเป็นว่าผมอาจจะหลอนเองก็ได้นะซีรีส์นี้มีอยู่7นัดนะครับผมสำหรับฉายาในการเล่นสไนฮะแนะนำเพียงฉายาเดียวก็คือ ฉายาที่บวกในเรื่องของความเสียหายระยะไกลนะฉายาตรงสายมันเลยนะก็คือฉายาตัวนี้นะฮะมือสังหารลับนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่ไอเทมให้ครบด้วยนะฮะก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีหัวกระสุนสำคัญนะ Full Metal Jacket สไนแรงแล้วใส่ฉายาให้มันแรงอีกใส่หัวกระสุนซ้ำให้มันแรงโคตรๆนะฮะแล้วก็ใส่หน้ากากซ้ำความแรงอีกนะฮะที่มันบวก นี่เลย damage ด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นซีรีส์ของ TFN ก็เป็นหน้ากากที่บวก damage แล้วก็บวก defense ด้วยทั้งแรงทั้งถึกกันเลยทีเดียวกับหน้ากากตัวนี้แล้วไปดูรีวิวตัวปืนกันเลยดีกว่านะฮะ รีวิวมาหลายปืนเมื่อย ห้องฟันไหนหายากจริงเลย
เหล็กเต็มเลย
นะฮะ ก็ลืมไปเลยว่าเล่นห้องฟันไหนจะเจอ Barrett เต็มเลย ไม่เป็นไรรอบหน้าเราหาห้องกลก็ได้ผมลุยแล้วผมลุยได้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสบายสบายมากเลย เหมือนมีกระสุนพุ่งมาหากู
โอ้
เดี๋ยวนะไรเฟิลซุ่มยิงต้องซุ่มจริงๆเนี่ยหามุมแอบก่อนมุมหลืบน่ะชิบหายกูยิงไม่โดนจังหวะนี้แรงไปแล้วยิงไม่โดนฮะจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยลงไปหนึ่ง ยิงปุ๊บมีจังหวะ reload ทันที
บับเบิ้ลบี
เล็งรอไว้เอ้ยเฮ้ยเล็งนานไม่ได้ตัวมันกระพริบเดี๋ยวมันเอากูอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยกูยิงไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเอาด้านไหนด้านนี้แล้วกันอ้าวแม่งร่วงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยนปืนมันโยนปืนแหม แสดงว่ามันเก็บปืนแล้วมันจะวิ่งขึ้นข้างบนไม่ก็ลงข้างล่างเดี๋ยวรอไว้ เดี๋ยวเฮ้ยเห็นหัวแวบเห็นหัวแวบมา ออกกลางก่อนดีกว่า
ไอ้บับเบิ้ลบี
โอ้ยเววาบเหรอทำไมอยู่มึงขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
เดินไปเองผมเดินไปเอง
ไม่เดินไปแต่ไม่เห็นตอนเดินอ่ะอยู่ๆแบบมันวึบขึ้นไปเลยอ่ะ
ผมมาในไปเลยอ่ะ
เออเห็นตอนที่แบบเวมันวึบขึ้นไปเลยอ่ะไม่เห็นตอนเดินขึ้นไปอ่ะ
อืม
เอ้ยล่วงไป sniper ขึ้นชื่อว่าซุ่มยิงแล้วต้องซุ่มจริงๆ ไรเฟิลซุ่มยิงนะฮะไม่ใช่ไรเฟิลบุกยิงต้องซุ่มยิง เล่นให้สมชื่อมัน
ดาวมันมีดอ้าว
เฮ้ยไอเวควายแดกเลยตกตาย
มันเล่นมีดหนูกลัวเดินตกเลย
เอ้ยไม่โดน เออยังได้อยู่
เล่นบาร์ได้ไหมคะ
มาได้ไหมคะ
อย่าเลยค่ะ
อย่า
เออไอสัตว์เล่นได้เลยกูอนุญาต
เขาก็เล่นกันเยอะแยะ
มันเอาบาเองกูเอาเลย คุ้มขวาให้ด้วย
เออ
แม่งเอ้ย อยู่ขวา ขวาขวาขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้านโอ้โหเนี่ยเลยโอ้โหยืนยิงสบายใจเฉิบเลยมึงเอาดิดิเวขวา
เออไปแล้วไปแล้ว
อยู่ในบ้านเลยเนี่ยไอเด็กเป็ด
อ้อ
นี่นะมึง
ก็ ปาเลดมาเฮ้
นี่นะไม่โดนชื่อว่าก้มหลบไอสัตว์ไปไหนนี่นะ นั่งไว้ เออลงไป
เสียงเต็มมาก
สไนที่แท้จริงต้องบุกยิง ไอ้เหี้ย
ล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง อะไรอยู่ล่าง ขวาแล้วไปขึ้นขวาแล้ว
สุดท้ายแล้วบาเลตก็นัดเดียวตาย แต่ Cheytac ก็ โอกาสนัดเดียวตายก็มีนะฮะก็ถือว่าสูงอยู่ ถ้าของไม่เต็มจริงๆหน้ากากไม่บวก defense ก็ตายเหมือนกันนะฮะ เออโดนแขนโดนขาเป็นหนึ่งที ดีไซน์ปืนค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะถือว่าจัดว่างามเลยทีเดียว
โหมาทั้งห้องเลยมั้งเนี่ย
โอ
อิมก็มีบาร์แล้วเพิ่งไปวิ่งเก็บมาเมื่อกี้
้ โอ้ไม่โดนตายละชิปห้องละ
ไก่วิ่งเก็บบาร์
ชิปไก่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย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 มาแล้วมาดิมากันล่วง เล็งตรงกลาง เฮ้ยข้างบน ฉีกโคงยิงไม่โดน โอ้โหบราเลต
ซ้ายซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
เออโห
โอ้โหป่ะหาห้องกลก็ได้มา
<laughs>
เอา snipe ไปยิงกลก็ได้ เล่นลืมไปเลยว่าเล่น snipe แล้วห้อง snipe ก็จะเจอแต่ Barrett นะฮะ ผมก็ลืมไปเลยทีเดียว
ลองมาซับไฮเบดแมสไนรู้สึกจะไก่เยอะไม่น่ามีบาเลต
อดีตนี่ นี่
ทำมาเลยห้อง20ห้อง12
เป็นเรื่องน่าแปลกเนาะทั้งที่ว่า snipe ก็ไม่ได้มีขายแล้วแต่ก็ยัง Barrett ก็ยังเกลื่อนอยู่เฮ้ยกดฝั่งนู้นไป ทั้งที่ Barrett ก็ไม่ได้ขายแล้ว แต่ก็ยังอุตส่าห์มีคนได้มาเล่น
ยังเกิน
สุ่มนะสุ่ม
มีทุกห้องบอกเลยต้องมีทุกห้องเฮ้ยแต่ห้องนี้ยังไม่ยินเสียงว่ะ
เนาะ
จึ๊บนี่แน่
โอ้
แร่ปลาดิบ
โอ้โห
โหเพียบเลย
ไอสอนพี่สโคบหน่อยพลิกยังไงพลิกสโคบ
นะ ชื่อแดงขึ้นแล้วยิงแค่นั้นแหละ
ยังไง ยิงแล้วมันเฉยอะไม่โดน
ก็รอให้มันเป้ามันนิ่งก่อนแล้วค่อยยิงเนี่ย ถ้าจะโขบเร็วมันก็เฉยอยู่แล้วธรรมดา
ไรน่ะ
เวลาสโคบอะรอให้ขวามันนิ่งก่อนอะคลิกขวาพอแบบมันสุดอะมันจะดังกิ๊กอะ มันสิ้นเสียงฟึบอะมันจะฟึบพอมันสิ้นเสียงฟึบแล้วค่อยยิงอะอันนั้นคือชัวร์ scope ตรงชัวร์อย่างนั้นอะ แต่ถ้าเร็วกว่านี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์เฉยอยู่แต่ว่าน้อย
ปึ๊บ
มีตัวแอบมุมนี้นี่มาไม่เอาดีกว่ามุมนี้เสียเปรียบ เดี๋ยวมีข้างหน้าตัวนึง
กลัวใครวะน่ากลัว
เฮ้ยแมวหลอกเล่นน่ะหลอกเล่น
โอ้โห
ให้ตายเถอะ ผมเจอมุมยิงแล้วขึ้นไปตรงนี้ปั๊บโดนกำแพงเต็มๆเลยกู เดี๋ยวเอาข้างบนก่อนข้างบนก่อนหัวมันพอหัวมันพอ โอ้ย
โอ้ ย อ้าวทำไมโดนทศอ๋อทศกัณฐ์
กูก็บรรจงยิงอยู่
return งงเลย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ปลอมรีเทิร์น
โอ้ไม่โดนแย่เลี้ยวอ้อ
ไป กูจะพูดมันไม่ทันแล้วไง
ฮะ
เทียนมีด
บอกให้กูรู้ตัว ช่วยได้เยอะเลยเดมี่
ไม่ก็มันพูดไม่ทันแล้วไงจังหวะนั้นน่ะมัน
โอ้โหดีแล้ว
เห็นมันวิ่งมาพอดี
เอาไงดีวะ
บีมกำลังนึกซ้ายขวาหน้าหลังอยู่
โอ้ยไม่โดนว่ะต้องรีโดดแล้ว
ขยับไม่ได้ใช้สามยิง
ใกล้ๆยังไม่โดนอ่ะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เสียดเปียด ฟิซิงช็อต
นี่ไม่มีบาเลต
แน่แน่ดิมี่ทำอะไรเนี่ย
เก็บปืนดิ
นั่นเป็นปืนอาถรรพ์ของทศกี้นะ
ใช่
แชมป์โลกเขาทำปืนให้มิกกี้นะฮะผมนี่มิกกี้
ถือปืนมึงนี่
เอาเคลียร์มิกกัน
ยังไม่ทันได้ยิงเลยตายห่าแหละ
โอเค
แชมป์โลกมีมิกกี้นะฮะ
โอ้
ผมนี่มิกกี้เลยครับ
ปวดขี้เลย
เป้านิ่งกูยังยิงไม่โดน โดนได้ยังไงก็ไม่รู้
รอเติร์ดอีกขี้
วันไหนกินนมนี่ปวดขี้ตลอดเลย โอ้
แล้วทำไมฝั่งกูไม่กด กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยเลิศ
ไม่เป็นนายไม่เป็น
อืมแตกแตก
ก็ชื่อแดงแล้วคลิกขวายิงคลิกขวายิงไม่เห็นยากเลย สเต็ปพื้นฐาน เนี่ยขึ้นชื่อแดงก็ยิงโดนไม่โดนช่างแม่ง
จะโดน
ถือปืนจะให้เป้าตก โอ้ my god ที่มีซ้ายตัวหนึ่ง
มีเป้าเลยเหรอ
โอ้ my god reload
เฮ้ย นี่อยู่นิ่งๆ
โอ้ ย โอ้
ขยับแล้วยิงไม่โดน
ยกูออกหน้าบ้านไม่ได้เลยเนี่ย จริง
ขยับแล้วยิงไม่โดนอ่ะ
โดนแขนโดนเมื่อกี้โดนขาโดนตัวเต็มเต็ม เม็ดนี้ล่วงไป
กระโดดอ่ะ
เหลือนัดนึงยังไม่ reload โอ้ยไม่โดน reload ครับ จังหวะนี้ต้องรอเดฟมุมใน scope ออกไปจังหวะนี้เรียบร้อย1 kill มุมไกลฮะมุมไกล1 kill มุมบนอีก1 kill มุมนี้อีก1 kill โอ้โหจังหวะนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
วิญญาณมิกกี้เข้าสิงนะฮะ เยี่ยมนะฮะโซนนี้
นี่ทำไมมีเล่นมีด
เห็นแวบแวบดิมี่ข้างหน้าขวาดิหลัง
โอ้ คนเชียร์เทคยิงอัดตัวงี้
ซูมเรามุมนี้ฮะ มา มุมนี้โดนหัวอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะโผล่น้อยต้องยิงหัวเท่านั้น มาไหมมาไหมมาไหม โอ้โห
อู้อู้อู้
ไอเวโดนตูดโดนตูด
เฮ้ย มีเล่นตูด
นี่
เออ
โอ้
เอาไอเวใช้มัชชะ
เล่น
นี่เปิดสไนมาเล่นเหรอเนี่ย
ใช่
เปลืองไหมเนี่ยเฮ้ยฮะไอ้อ้วนจะรอปืนหาว่าแสงแมวอะไรฮะ
มีสนับ
รอหาว่าแสงแมวอะไร
6 วัน
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
พี่ไบร์ทดู
เดี๋ยวหนึ่งนัด เว้
ค่ะ
ยแน่นแท้
ปานแย่ค่ะ
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ
โอ้
ลงไป โอ้ยเวเหรอไอเวนั่งน่าเกลียดจังวะ กูว่าใครมันกล้านั่งเบ๋อเลย
เล็งข้างบนอยู่
อ๋อ โหนี่กูยิงไป29ตัวเลย <laughs> เพื่
โอ๊ยกูยิงไม่ได้
อน เพื่อน
มียิงได้ต้องท่อง
ปืนแม่งไม่สนุกเลย
ไม่สนุก
ไม่สนุกแหละ
ปัดแม่งแม่
เออฟันแม่
รอมุมนี้แหละ โอ้โห
สงสาร
ตายเปล่าวะ
ยิงแล้ว แอบแล้ว
3 2โอ้โหไม่โดน อ้า
ชาเขียว
เออเก็บ
เช็ด เฮ้ยตายเถอะ โรบิน โอ้โหโรบินโรเจอร์กัปตันโรเจอร์กัปตันโรเจอร์ เอ้ย
ไปข้างหลัง
ไอ้
บน
เฮ้ย เยอะไปหมดเลยว่ะ
นี่เอเวไม่ร่วงไม่ร่วงอ่ะมึง
ตายค่ะ
ไอสัตว์
ชึบชึบ
ไอเหี้ย
เฮ้ยมุมนี้มีตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนมันขึ้นมาอุ้ยชูแลบชึบนะฮะ
นี่ รู้ไหมเลือดหนูเหลือเท่าไหร่
ชึบแว บ
รู้เว้ยไม่อยากรู้
เหลือ 2
เหลือศูนย์ต่างหากเว้ย
จ้ะ ไม่แตก
ขวา ขวา
ไอ้สัสไอ้อ้วนนี่รู้มากจริงวะ
ไอ้อ้วนอยู่ขวา อ้าวมันหาย
ไอ้ เฮ้ยมันเห็นชื่อแดง
ยาฮู
ชื่อแดง
ไปข้างบนไปอะ
นี่เรา
ไม่โดน
ถ้าไม่พูดกับกูไม่เอะใจเมื่อกี้เนี่ย
มันพี่ไบร์ทยังไงยิงก็ไม่โดนอ่ะไรเดินอ่ะ
ทางซ้ายสองตัวไป
โอ๊ย โอ้เมื่อกี้รอให้มันยืนซ้อนกันในพีซิงซะหน่อย
สกันรีเทิร์น
เฮ้ยกูยิงคนเดียว36ตัวเลยนะเฮ้ย
ครึ่งทีมค่ะ
ใครมันกระโดดกระโดดวะไอ้เวชัวร์เลยไอ้จันไรเนี่ย
ต้องเอาปืนโอ๊ย
พี่นาเด้ง
ต้องเอาปืนจ่อหน้าแม่ง
เอ้ยไม่ตายโอ้ยเว้ สองนัดแล้วนะไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
อ่ะสัตว์เดี๋ยว โอ้ยกดแท็บแล้วกูจะร้องไห้
กี้พี่ไบร์ททำอะไรให้ผมหน้าเด้งอ่ะมีดหรือลูกปืนอ่ะ
ยิงดิ บิ๊กสโคปเมื่อกี้
หน้าเด้ง เด้งเลย
ยา ล่วง ไอเวไอสัตว์นี่แหละเป้านิ่งกูยืนนิ่งๆมึงยิงไม่โดนเหรอไอเว
มันไปอีกทางหนึ่งอ่ะ
หล่อมาก อ้าไออ้วน อ้วนยืนเล็งนิ่งเลย
มันอะ ข้างบน
โอ้ย
โอ้พระเจ้ากูยิงไป8ตัวที่กูได้ครึ่งร้อยแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์ยิงติดเหล็ก
ร้อย
โอ้
ไอ้สัตว์ติดเหล็ก
ยกูจะบ้าตายแล้วเมื่อไหร่จะจบ
ไอ้เหี้ยติดเหล็ก
เหล็ก ไหน
ไอ้ตัวบอลมีอยู่ตัวนึงเนี่ยกูยิงมันไม่ตาย โอ้โห ทีมผม 50ตาย6
ที่ยังเยอะ
5 1ตาย11 5 5ตาย13โอ้พระเจ้า หาคนอีกสักห้องนี้เอาอยากได้เอ็มเตอ่ะ
อืม <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นเลย
เป็นอะไร ผมก็เล่นกลไปสิโต มีกูมีกำลังใจให้ อ่ะกูให้แล้ว
ไม่มีเอ็มเตอ่ะ
นี่อ่ะห้องนี้ นี่เลย
อ้าว
มา บอกมา
เข้าไม่ได้แล้วเซิร์ฟเต็ม
ก็เซิร์ฟ 6ไม่ใช่เหรอ
เอา แล้วมึงออกทำไม ฮะมึงออกทำไม
<laughs> ก็มันไม่มีห้องเอ็มตีให้กูก็เลยออก
เราตามปฏิภาณเราไปหาเอ็มเตแยกย้ายหาเอ็มเตดิ
ไปไป
พวกทั้งหมดจะหาเอ็มเตผมจะเล่นเอาเอ็มเตกับเลนล็อกแล้วกันเอาสองด่านเนี้ย มิดไนท์โซนด้วยอ่ะ3ด่าน ผมเป็นด่านที่โอกาสเจอไม่น่ามีเลยนะ
เด เดดล็อก เซิร์ฟ4 ห้อง 39
เฮ้ยมีห้องโอ้โห เดี๋ยวไปตามห้องไปกัน
เข้าไม่ได้เซิร์ฟสี่อ่ะ
คนน้อยมาก
เซิร์ฟสี่เข้าไม่ได้
เฮ้ยพี่เข้าได้
อ้าว
พี่กดดันแล้วพี่เข้ามาได้
อี โต อื
ดี
ม
ร้องไห้ทำไม
คนน้อยเกินว่ะเว้ย
ไป ร้องไห้ทำไมนะเธอ
เฮ้ย โอ้ห้องนี้แม่งยังไม่เริ่มเลย
ทูทาวเวอร์เปล่า
เออได้อยากเล่นทูทาวเวอร์ไหม
ห้อง 23
อ้าว
ห้อง23
มา
ตอนนี้
ก็บอกอยู่ว่ากูก็เซิร์ฟสี่ไม่ได้เอาเลยมึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
สู้
เอาไม่เข้ามาเง
จะรอเธออี่ยู่นอกห้อง
เซิร์ฟเลยนะไอ้ยห้องเลยนะ
เซิร์ฟ 4ห้อง23
ปวดขี้ว่ะแบบปวดขี้จริงๆเลยเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้น
เอาหัวก๊อกอุดเอาไว้โอ้โหจังหวะนี้ยืนนิ่งๆก็ไปแฮมแลน
ฝั่งนี้ เลยพี่ผมค่อยกดตาม
กดเลยกดเลย
รอ
เอาเพื่อนกูเห็นบ้างมันไหลลงไปโอ้เพื่อนกูดิ่งพระสุธาไปแล้ว
ไปครี
สงสัยเพิ่งไปดูไอ้หนังเรื่องนั้นมา เรื่องอะไรวะนี่ โรยตัวลง
อะไร
อะไรวะ
ยอดตึกที่สูงที่สุดอะ
อ๋อ
ปล้นข้ามโคตร แสดงว่ามันอิน ไอ้เหี้ยเหมือนโรยตัวลงเลย ทูทาวเวอร์แม่งโดดโรยตัวลง
โอ้ย มันมวนท้องมากเลยตอนเนี้ยไปขี้ก่อนละไม่ไหวละ
เออ เชิญไปขี้
อิมหมีเป็นไรนะ
ฮะ sniper ซุ่มยิงยิงได้ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง
ผมอยู่ที่หนึ่งพี่
หาก่อนเฮ้ยเจอแล้ว
โคตรเนียนอะ
เฮ้ย นี่แน่ เล็งรอเล็งรอ
ชื่อเราป้าอยู่ตรงกลาง
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วโอ้โห โดน
เดี๋ยวนี่คือลูก
เป็นซากคนนั้นแหละ
นี่คือกลใช่ปะ
หมดกล
ก็ผมไอ้นี่ไปเถอะ ไปเถอะ อยู่ดี
เอ้ยอยู่ไหนกันหมดเนาะโอ้ ข้างบนมีโดนระเบิดเอ้ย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  อ้าวล่วงไปแล้ว สายตาสาดส่องเฮ้ยมีอยู่สี่คนเองอะฝั่งโน้น
ระเบิดมันไม่กด
โอ้โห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 
โอ้น่าสงสารนะ
มาเลยมาเลยมา come on ยาหยีเฮ้ย
ดันบ้าน
ยาหยี เออ
เออ มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมมันเห็นผม
โอ้โหเวย ไปยืนเนียนในบ้านเขา
หน้าบ้าน บนกล่อง แอดและปาระเบิด
โอ้โหไม่โดน เปลี่ยนมุมกัน
ป้าสอน
ผมว่าเดี๋ยวผมว่าเต็มเต็ม
พ่อได้สอนเอาไว้ มาให้ปาระเบิด
รีโหลดชิง เอ้ยตัวพิษตัวพิษตัวพิษ3 2 1โอ้ยมันเล็งมาแล้วน่ากลัวน่ากลัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยมามีจุดเดิมจุดเดิมจุดเดิม
ปะวะ เรา นี่เขาเป็นอะไรนะ
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
สู่เขา
โอ้ยอย่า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 
มี
yes เลย
7K 70
ไอสัตว์
อ่า
โดนระเบิด
อุ้ย
มาฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว
เออ เห็นมุมเอาเฮดช็อต
โอ้โห มันมีตัวแอบอยู่ด้านบนตรงนี้ตัวหนึ่ง เห็นแต่ยิงไม่ได้เนี่ยปืนโผล่อยู่เนี่ย ยิงคู
นี่ท่านทศได้ยิงไป6 0 7 1
โอ้ สองละ มีตัวข้างบนยิง
เหรอ
เหลืออีก 2 นาทีในห้องนี้
มันด่าว่า โป
เออเห็นแวบแวบแวบ
สัตว์
ขอโอกาสหน่อยพี่น้อง
เออ
มาเปล่ามากลางเปล่าไม่มา
ตก
ไม่มาเปลี่ยนมุมเนี้ยไอเวมึงไอเชี่ยอินหนังอีกแล้วไอ้สัส เสียงร้องโหยหวน แสดงว่าเพิ่งไปดูปล้นข้ามโคตรมานะฮะอิน
เคยตำรวจ ดูตัวอย่าง
แม่ง โรยตัวลง จากตึกที่สูงที่สุด
ตัวอย่างก็อินได้
เอ้ยตัวโผล่เพื่อนตัวโผล่ เฮ้ยเก็บปืนเพื่อน
เราจะ
เอ้ยไม่โดนอ่ะมาฟันไนโอ้ยมี quick scope ด้วยยังไงยังไงฟันไนยังไง
ขวาขวาขวา
ไอ้ยาฟันไนมีเปลี่ยนมุมฟันไนเปลี่ยนมุมมาสิชนะมา
เติมขวามือ
เอ้ยฟันไนเดินกลับบ้านโอ้โหไม่โดนนะฮะ
ความโคตรกำลังเข้าลงหลัง
เล็งโอ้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 ไม่โดน
จะได้
เล็งตรงนี้ยิงSG 550นะฮะ
ขึ้นแล้วคนยิง
โอ้ยไม่โดน
นักปล้นได้เข้าบ้านไปแล้ว
เอ้ย แอะ
แอนตีแม็ก มันแรงจัง
โอ้โหสไนไม่ธรรมดานะเนี่ยมาเลยหนู เรามาไฟกันสักตั้งนะ เอ้ย โอ้โห
ขึ้นบ้านแล้ว
อ่ะ จบไปแล้วนะฮะก็ ค่อนข้างจะ
เติมทลาย
ถือว่า สำหรับซีรีส์ใน สำหรับซีรีส์ DFN นะฮะ Definitive นะก็เอาเถอะ DFN แล้วกันนะก็ภาพรวมเลยนะสำหรับภาพรวมแล้วถ้ามองในเรื่องสเปคก่อนเลยก็คือเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้ามองในเรื่องของลายปืนผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะผมชอบ2ตัวแยกคู่อ่ะOA กับ Kiss V ผมว่ามันลำแยกคู่มัน ดูสง่างามดีมันดูแบบมีอะไรอ่ะจากปกติ Kiss V กับ OA ก็แบบจะเป็นลายธรรมดาธรรมดาก็แบบว่า สีสันเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่า อันนี้มาดูมีอะไรกว่าแบบมันดูแบบใส่มันแน่นลายมันใส่มันแน่นปืนเดียวผมก็ชอบดีก็ชอบลาย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค นะเสียอย่างเดียวแหมอุตส่าห์ทำเป็นซีรีส์ฉลองแชมป์ครั้งแรกทั้งที่กล้องคลิกขวาไม่ได้ทำให้เปลี่ยน น่าเสียดายมาก แต่ก็ถามทาง GM นั่นแหละเขาบอกว่า ส่งไปแล้วแต่เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดก็เลยกลายเป็นว่าออกมาอย่างนี้
น่าสงสาร
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวครบทุกกระบอกนะฮะในซีรีส์ DFN 4 กระบอก อาวุธประชิดก็คงไม่รีวิวนะก็ธรรมดา GH ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม เอ๊ะ GH Power 72ป่ะวะ ผมไม่แน่ใจ ผมก็ไม่มี GH ตัวนะ
ไม่
GH ตัวธรรมดามีป่ะเดี๋ยว รู้สึกคาใจ GH สเปคก็เหมือนเดิมนะฮะ
สอง
72 197
แต่ M speed เพิ่มขึ้น2หน่วย
M Speed เพิ่มขึ้นนะฮะสงสัยเป็นจะเรียกว่าปืนเดียวก็ไม่ได้เป็นอาวุธประชิดอันเดียวมีอยู่อันเดียวอยู่แล้ว เป็นอาวุธประชิดนะฮะของซีรีส์ DFN ที่มีการเปลี่ยนสเปคด้วยนะฮะผมเพิ่ม M Speed ด้วย M Speed 99 นี่ถือว่า น้อยกว่ามีดคู่นิดเดียวเองนะฮะมีดคู่100เยอะกว่า M7 ด้วยนะครับผม99 เลยทีเดียวเยอะกว่ามีดยิงด้วยนะฮะเยอะกว่าพวกด้วยแน่นอนนะมีดยิง
ผม
97พวกก็97นี่ 99
สังเกตนะมีเชือกด้วย เชือกอยู่ข้างหลัง
ถือว่า ค่อนข้างโอเค แต่เอาจริงๆแล้วก็นะ ถือว่าสวยดี ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบว่าไม่เคยเห็น ก็แบบโอ้ไทยได้แชมป์มาตั้งหลายรายการเนาะมีปีก่อนปีเมื่อชาติปางที่แล้ว ก็กาโมมั้งผมไม่แน่ใจว่า ทีมอะไรมันนานมากแล้วก็ได้แชมป์ไปทีแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำแต่ที่เป็นปีแรกนะฮะเป็นครั้งแรกเลยซีรีส์แรกที่มีการทำมอบให้แชมป์นะผมแชมป์โลก ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นซีรีส์ที่เป็นของทีมอื่นในปีหน้า ไม่แน่ไม่แน่ถ้าไทยได้แชมป์อีกก็มีลุ้น นะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมติดตาม Subscribe เพื่อรับชมในผลงานต่อๆไปกันด้วยนะฮะเรายังมี video รีวิวในปืนซีรีส์ใหม่ๆหรือรีวิวเทคนิคนะหรือคลิป war clan เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างสนุกสนานนะแต่จริงๆคลิป war clan ก็ไม่เหมาะกับพวกโลกสวยนะฮะ อย่าลืมฝากติดตามผลงานใน channel กันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิป video หน้าซีรีส์หน้าคลิปนี้ DFN ซีรีส์ก็จบไปเพียงเท่านี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบาย